เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับไบเยนกฏโนหนึ่นงเช่นเคยนะฮะอ่าแล้ววันนี้นะมาพบกับเกมลักกี้เนโก้นะครับผมอ่าแล้วพบกับชุน5,000วันนี้เราจะมาซื้อฟีเจอร์กันนะฮะสัก2,500ละกันนะคุณผู้ชมเนาะเออเรามาดูกันว่าการซื้อฟีเจอร์เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะเอา3,750โอเคไม่เป็นไรไป ชิปนี้ท้ามาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำน,นะครับผมมาหมุนสูงฟีเจอร์กันเลย3,750เรามาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะแหมหรือว่าจะต้องหมุนข้างนอกเนี่ยฮะเอาโอ้โหเดี๋ยวนะฟีเจอร์ฟรีเกมมาไม่มาเลยเหรอโอ้โหยังไง3,070โอ้โหคูณ4คนะูณ6าโอเคก็ยังดีเรียกมาใหม่ เหลือห้าครั้งอ่ะไหลให้หน่อยสิเออคูณแปดแล้วเอามาแซมมอนมาหน่อยโอ้โหไม่มาเลยยังไงเนี่ยคูณสิบสองแล้วยังไงต่อเหลือสามครั้งเฮ้บคุณผู้ชมแม่รู้สึกว่าจะไม่คุ้มเลยนะการซื้อฟิลเตอร์เนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมลงคุณไปสามเต็นเจ็ดได้มาสี่ร้อยเจ็ดสิบโอ้โหนอนรองให้กันแล้วทีนี้ โอ้โหเดี๋ยวนะผมว่าต้องกลับมากดธรรมดาแล้วแหละไม่นั่นไงโอ้โหพอกดธรรมดาปุ๊บแตกดีกว่าอีกนะกคนุณผู้ชมซื้อซื้อฟีเตอร์นี่ต้องดูดีๆนะฮะอาจจะเป็นที่ช่วงเวลานะครับผมอ่าเรามากดข้างนอกยังดีกว่าเนาะตามทุนคืนก่อน5,000นะฮะตรงนี้เขายังไงเอย่ยเอาไหลมาแบบนี้เออ โอ้โหแตกข้างนอกดีกว่าฟีเกมเลยนะคุณผู้ชมมาไหลมีดรัวๆไม่หยุดแล้วเอาข้าปัาน้นมาอย่างนี้ยังไงคูนสองอ๋าน้าแมวมด้วยเอาคูนสองอีกยังไงเอย่ยมีวายมาอีกเอาเข้าปั้นมาโอ้โหไหลรัวๆคุณผู้ชมไหลไม่หยุดแล้วคราวน,นี้ยังไงเอย่ยโอ้โหหน้าเคตัวใหญ่คูนสองอีกมีวายคู่แบบนี้ยังไงเอย่ย าวายติดกันนะฮะบอกเลยมีเสี่ยวโอ้โหเดี๋ยวนะกดข้างนอกแป๊บเดียวทุนจะคืนแล้วนะฮะโอ้โหวันนี้ดวงข้างนอกน่าจะดีกว่านะคูณหกกันเลยทีเดียวปั้งเก้าเก้าสิบนะฮะคุณผู้ชมมาอีกร้อยี่สิบนะฮะโอ้โหแตกอีกพันกว่า,วาแม่สงสัยซื้อฟีเจอร์เนี่ยเราต้องตัดทิ้งไปก่อนนะช่วงน,นี้ ไปคูณแปดกันเลยทีเด mm. uh, ียวคุณผ um, ู้ชมมีวายมาหน่อยไหมเอ้าวายมาแบบนี้แมวคูณแปดกันไปเลยยอดอ่ะเราต้องเพิ่มเบ็ดเพื่อความน่าตื่นเต้นกันหน่อยนะคุณผู้ชมไปแม่ 120. ค,คูณสี่าร้อยยี่สิบนาเคไคคูณอีกหกไปสามร้อยหกสิบเลยนะเอาหน้าแมวคูณหกแตกใหญ่เลยคราวนี้โอ้โหน่ารักสุดๆเลยนะฮะเรามาตามคูณคยนข้างนอกแทนนะคุณผู้ชมไปนาคิวมาอีกแล้วยังไงเอ้ย มีไหมโอน้นาเซใหญ่มาขนาดนี้คุณผู้ชมโอ้โหเขาแซลมอนห้าแถวหกแถวยังไงต่ออ่าเออนาเกย์อไรอีกเออแม่วันนี้เข้าปั้นยังไม่มาเลยนะฮะ เอาพัดมาโอเคเลยเฮ้ยไหลรัวมากเลยนะคุณผู้ชมดูสิไหลไม่หยุดเลยอะ่ะโอ้โหได้เกือบอีกสองพันคุณผู้ชมเอา้าเข้าปั้นมาเลยพูดพุทมาปั๊บแม่เหมือนสั่งได้โอ้โหกรองนะฮะไปต่อยังไงคูณสองโอเคร้อยแปดสิบไปอีกเอา้ามีคูณสองอีกพอเป็นคูณสี่ นาายมาแบบนี้ยังไงเอ่าวตัวเชื่อมมาแบบนี้ปึ๊บคูณต่อัปเลยเฮ้ยสแก็ตเตอร์อาอยู่ๆก็มายังไงเนี่ย โอ้โหบทจะมาก็มาแบบงงๆนะคุณผู้ชมโอ้โหน่ารักมากๆคูณหกกันแล้วคุณผู้ชมสะสมแต้มไปเนาะอ่าคูณสิบสองกันเลยนะตอนนี้คูณสิบสี่แล้ว หุ่สิบหกยังไงต่อเฮ แหมเสาียายเลยคุณผมคุณเยอะนะครับแต่ว่าไม่ได้อะไรมากมายเท่าไหร่อะโอเคคุณผู้ชมฮะก็คลิปนี้นะครับหอมป่าหอมคอแล้วนะทุน5,000ก็โอเคอยู่นะได้กำไรมา9,000เลยนะเออตอนแรกซื้อฟีเจอร์ไปก็ไม่ได้เนาะมาตีคืนได้จากการกดของนองแทนนะฮะอ่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมดูกลุ่มใต้คอมเมนต์กันด้วยนะครับอ่าสวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ Bye-bye.